คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่อยากแล้วไม่อยากทำแบบนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ละเอียด แต่แต่โทษทีที่ฉันทำไป
สวัสดีค่ะ ตินาสุพนาถนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องตีสามคืนสามค่ะ
สวัสดีครับฟลุ๊คพงศธรศรีปินตาครับจากภาพยนตร์เรื่องตีสามคืนสามเหมือนกันครับ
เช่นเดียวกันนะคะแฟนคลับอยู่ไหนคะแฟนคลับคุณตินาคะ โอ้โห แฟนคลับคุณ
ทำให้ทุกทุกสิ่งยังเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ดังๆไป ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา
ครับก็วันนี้มาอยู่ที่ห้างเมย่านะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาเจอทุกๆคนที่นี่แล้วก็ มาห้างที่นี่ครั้งแรกบอกได้คำเดียวครับมาห้างที่นี่ไฮโซมากๆเลยก็ฝากไปบอกพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับว่ามีฟิตเนสจะมาเปิดที่นี่นะครับก็มาสมัครเป็น member ได้นะครับชื่อ Touch Fitness นะครับก็มีเทรนเนอร์หล่อๆหลายๆคนนะครับนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่า น้องๆหลายคนมาที่เมย่าเนี่ยเขาอยากจะมาเลือกเสื้อผ้าแต่ไม่รู้เอ๊ะจะต้องซื้อแบบไหนเรามีเคล็ดลับอะไรแนะนำเขาไหมคะ
คือแนวการซื้อของต่อเนี่ยคือ ผมซื้อไม่แคร์คนอื่นนะคือคนอื่นบอกว่าเฮ้ยธรรมดาผมก็ซื้อ
เฮ้ยเป็นไง เออแต่นายไม่แคร์ don't care
ใช่คือถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับเราแล้วก็
ค่ะ
ก็เราชอบอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะเออ
เออมันก็ไม่มีใครมาว่าเราได้เราใส่แล้วเรามั่นใจ
โอเค
ค่ะก็จริงๆของ แพทก็คือเวลาแพทจะซื้อของจะแบบเลือกที่เราชอบมากกว่าว่าเอ้ยเราเห็นตัวนี้แล้วแบบเออเราชอบเราก็ซื้ออันนี้มาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลักๆสมมติว่าจะแต่งตัวไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆอยากให้ดูเรื่องของแบบกาลเทศะอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเป็นของของผมเองผมชอบดูอะไรที่มันเรียบๆอะครับเป็นสีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าก็ถ้าคนอื่นเลือกซื้อก็ชอบอะไรก็ซื้อเหมือนที่ต่อบอกแหละครับก็ถ้าซื้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อะไรที่เหมาะกับตัวเรามากที่สุด
ถ้าคนอื่นคนอื่นชอบแต่ตัวเองไม่ชอบมันก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ
ก็ต้องเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ